ฝันให้ใหญ่ ทำให้จริง ยิ่งทำยิ่งใกล้ความสำเร็จ คุณเองก็สามารถฝันให้ใหญ่ ทำให้จริง และยิ่งทำให้ใกล้ความสำเร็จมากขึ้นได้ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ที่แสดงให้เห็นว่าความฝันและความมุ่งมั่น สามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายมากมาย เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า การฝันให้ใหญ่ทำให้จริง และยิ่งทำยิ่งใกล้ความสำเร็จ ไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายเพียงใด หากเรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จจะมาหาเราในที่สุด ดังนั้น ลุงตี่ขอให้ทุกคนจงฝันให้ใหญ่ทำให้กลายเป็นความจริง และไม่ยอมแพ้ เพราะความพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเรานั้น จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เราฝันได้ ก่อนจากกันไปช่วยบอกลุงตี่หน่อยครับว่า คุณมองตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้าของคุณเป็นแบบไหน คุณมีความฝันที่จะประสบความสำเร็จอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO